ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะวันนี้อยู่กับช่องจีเทนะคะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ สิบ เกมน่าโดนบน NintendoSwitch นะคะ ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบสี่ ขอโทษด้วยนะคะที่เดือนที่แล้วเนี่ยไม่ได้ทำคลิป สิบ อันดับเกมบน Nintendo ในเดือนกุมภาพันธ์ทุกคนนะคะ ก็คือเฮ้ยด้วยความที่ไม่มีเวลาเลยนะคะ พอจะมาว่างท้ายเดือนก็แบบไม่ทันการซะแล้วนะคะ ก็เป็นเดือนใหม่เลยแล้วกันนะคะ เป็นเดือนมีนาคมนี้นะคะ ทุกคนไปเริ่มกับอันดับแรกเลยค่ะ อันดับที่หนึ่ง Cricket Through the Ages แหมชื่อเกมอ่านยากเหลือเกินนะคะ <laughs> เกมนี้นะคะเป็นเกมที่เกี่ยวกับการย้อนรอยประวัติศาสตร์คริกเก็ตผ่านเกมจำลองสุดคลาสสิกนะคะ จะเป็นเกมแนวสปอร์ตนะคะ ผสมกับ physics base นะคะ ที่ทำให้เราได้เล่นเกมตัวนี้ได้อย่างสนุกสนานนะคะทุกคน ในเกม Cricket Through the Ages นะคะ เราจะใช้ปุ่มเพียงปุ่มเดียวนะคะ เพื่อควบคุมทั้งตีลูกแล้วก็ขว้างลูกนะคะ ฟังดูง่ายแต่ว่ามันท้าทายสุดๆไปเลย เราจะได้ฝึกฝนการตีลูกให้แม่นยำนะคะ เล็งทิศทางแล้วก็แรงตีให้เหมาะสมนะคะ เกมนี้นะคะจะมี เก้า โหมดการเล่นให้เลือกนะคะ จะเป็นเล่นคนเดียวหรือว่าเล่นกับเพื่อนก็สนุกได้เหมือนกัน กราฟิกสไตล์การ์ตูนที่น่ารักนะทุกคนหนูเห็นเกมตัวอย่างเนี้ยแล้วแบบมันดูเป็นเกมปั่นๆดีถ้าได้เล่นกับเพื่อนก็คงจะน่าสนุกเหมือนกัน เรียนรู้กลยุทธ์และเทคนิคต่างๆนะคะ ในเกม แล้วก็ยังได้รู้ประวัติศาสตร์ของคริกเก็ตด้วยนะคะ ผ่านตัวละครแล้วก็เหตุการณ์สำคัญในเกมด้วยค่ะ เกมนี้ก็เป็นเกมที่หนูเล็งอยู่นะคะ ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนนี่คงจะสนุกหรือว่าเล่นกับใครสักคนที่อยากจะตีด้วยนะ <laughs> ก็คงจะสนุกดีเหมือนกัน เกมนี้นะคะเขาเปิดตัวมาตั้งแต่ สิบเก้า กันยายนปี หกสอง แล้วนะคะ จะมีใน Microsoft Windows iOS นะคะ แล้วก็พวกระบบปฏิบัติการ Mac นะคะ แต่ว่าจะมาลงใน NintendoSwitch นะคะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคมนี้ค่ะทุกคนลองไปดูกันได้เลยค่ะ อันดับที่ สอง One More Dungeon ทู One More Dungeon ทู นะคะ เป็นเกมอินดี้แนว roguelite สุดมันนะคะ เกมนี้เหมาะสำหรับคนที่ชื่นชอบความท้าทาย และพร้อมที่จะตายซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะ เพื่อพิชิตขุมสมบัติใต้ดิน จุดเด่นของเกมนี้นะคะ จะเป็นรูปแบบการเล่นที่เรียบง่ายนะคะ แต่ยากที่จะเล่นให้เก่งนะคะ แล้วก็ตัวละครมีให้เลือกหลากหลายนะคะ ไอเทมแล้วก็อาวุธเยอะนะคะ แล้วก็จะมี dungeon ที่สุ่มสร้างใหม่ทุกครั้งเลย กราฟิกนะคะก็จะเป็นสไตล์ pixel art นะคะ ที่น่ารักมากๆเลย เรื่อง pixel art นี่หนูชอบอยู่แล้วนะคะ ในเกมนี้นะคะ คุณจะต้องควบคุมตัวละครของคุณนะคะ ผ่าน dungeon ที่เต็มด้วยศัตรู เก็บไอเทมแล้วก็เก็บอาวุธเพื่อเพิ่มพลังนะคะ ต่อสู้กับบอสของ dungeon สุดโหด แล้วก็พยายามอย่าตายนะคะ เพราะถ้าตายคุณต้องเริ่มใหม่ เกมนี้นะคะจะมาลงใน NintendoSwitch นะคะ ในวันที่ หนึ่ง มีนาคม แต่ว่าในแพลตฟอร์มอื่นก็มีนะคะ จะมีใน PlayStation ไฟว์ PlayStation โฟร์ นะคะ แล้วก็ Windows Xbox One แล้วก็ Xbox Series X แล้วก็ Series S นะคะ รวมถึงใน Steam ด้วยนะคะ ก็จะมีอยู่แล้วนะคะ อันดับ สาม snufkin: Melody of the Moomin Valley มาถึงอันดับที่ สาม นะคะ ดูจากภาพเกมแล้วคงจะรู้กันนะคะว่าเป็นเกมแนวน่ารักน่ารักสไตล์มูมินนะคะ ที่มีชื่อว่า snufkin: Melody of Moomin Valley นะคะ เกมนี้นะคะจะเป็นเกมผจญภัยแบบ Point and Click นะคะ ผู้เล่นจะได้รับบทเป็น snufkin เพื่อนสนิทของมูมินโทนะคะ ที่เดินทางออกไปผจญภัยใน Moomin Valley นะคะ พบปะตัวละครที่มูมินคุ้นเคยนะคะ แล้วก็สัมผัสเรื่องราวสุดที่จะอบอุ่นหัวใจนะคะ แก้ไขปริศนา เล่นดนตรี วาดรูป ตกปลา หาของสะสม แล้วก็อื่นๆอีกมากมายเลยนะคะ จุดเด่นของเกมนี้นะคะ จะมีกราฟิกที่น่ารักนะคะ จุดเด่นของเกมนี้นะคะ ก็จะมีกราฟิกที่น่ารักเลยนะคะ สไตล์มูมิน แล้วก็มี gameplay ที่ผ่อนคลายนะคะ เรื่องราวที่อบอุ่นหัวใจ แล้วก็มีกิจกรรมหลากหลายให้เล่นค่ะ เป็นเกมที่น่ารักน่ารักนะคะ เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกเพศทุกวัยเลยนะคะก็ถ้าใครนะคะ ถ้าอยากจะเล่นเกมนี้นะคะ ก็รอวันที่ เจ็ด มีนาคมนะคะ จะมาใน NintendoSwitch นะคะ PlayStation ไฟว์ Microsoft Windows นะคะ Xbox Series X Series S Mac นะคะ แล้วก็ Steam ค่ะทุกคนมาแน่นอนนะคะ อันดับที่ สี่ Garden Life A Cozy Simulator มาถึงแนวเกมที่หนูชื่นชอบแล้วนะคะ ก็คือเกมแนว cozy นั่นเองนะคะ กับเกมที่มีชื่อว่า Garden Life A Cozy Simulator นะคะ เป็นเกมจำลองชีวิตสุดผ่อนคลายนะคะ ที่จะให้คุณสร้างสวนในฝันของคุณเอง ปลูกผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้หลากหลายสายพันธุ์นะคะ ออกแบบสวนด้วยเฟอร์นิเจอร์และของตกแต่งนะคะ แล้วก็เลี้ยงสัตว์น่ารักน่ารักพบปะผู้คนในเมือง สร้างมิตรภาพผ่อนคลายไปกับบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะสำหรับผู้เล่นทุกวัยนะคะที่ต้องการที่จะพักผ่อนจากความวุ่นวายในชีวิตจริงค่ะ อย่างชีวิตของหนูเองเนี่ยเองนะคะ <laughs> มีกราฟิกที่น่ารักนะคะ สไตล์แบบการ์ตูนการ์ตูนเลย แล้วก็มี gameplay ที่เล่นง่าย เล่นได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ เนื้อหาเกมอบอุ่นผ่อนคลาย มีกิจกรรมให้ทำมากมายนะคะ ก็ Cozy Game นั่นเองนะคะทุกคน <laughs> นามสกุลตามหลังนะคะ เกมนี้นะคะจะมีให้เล่นแล้วนะคะใน Steam นะ คือแบบเขาเปิดให้เล่นได้แล้วนะคะ ใน Steam ก็สามารถไปซื้อได้ หรือว่าถ้าจะรอบน NintendoSwitch นะคะ น้องก็จะมาในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ ก็มารอน้องได้นะคะ เอาไว้นอนเล่นบนเตียง หนูทำประจำเลย แล้วก็เกมนี้นะคะจะมี ดี แอล ซี นะคะ เสริมมา สอง อันนะคะ ก็จะเป็นของตกแต่งในสวนนะคะ เป็น ดี แอล ซี ที่ชื่อว่า Garden Life นะคะ Garden Party Pack นะคะ แล้วก็มี Garden Life Eco Friendly Decoration Set นะคะ ก็จะมี สอง ดี แอล ซี มาให้เลือกซื้อกันเลยนะคะ เอ้หนูจำไม่ผิดว่ามันจะมีเป็นแบบ Complete Edition หรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะคะ แต่หนูว่าน่าจะมีนะ แบบว่าซื้อเกมหลักควบ ดี แอล ซี อะไรเงี้ยน่าจะมี หนูเห็นมันผ่านนะคะ โอเค อย่างที่หนูบอกไปนะคะ Steam ก็เล่นได้แล้วนะคะ แล้วน้องเขาก็จะมีใน PlayStation ไฟว์ นะคะ แล้วก็ PlayStation โฟร์ Windows นะคะ Xbox One Xbox Series X แล้วก็ Series S นะคะ ก็มาทุกที่เลยนะคะทุกคน ก็ไปจับจองใช้จ่ายใช้สอยกันได้นะคะ ในทุกแพลตฟอร์มที่คุณต้องการเลยนะคะ อันดับ ห้า UNABLES มาถึงอันดับ ห้า แล้วนะคะ ครึ่งทางแล้วนะคะ ก็มาอยู่กับเกม UNABLES นะคะ เกมนี้เป็นเกมที่ตัวละครในเกมเนี่ยขี้เกียจสุดๆนะคะ บังคับอะไรไม่ได้เลยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เกมนี้จะมีวิธีเล่นเกมที่แหวกแนวสุดๆเลยนะคะ เพราะว่าเราจะบังคับสภาพแวดล้อมแทนที่จะบังคับตัวละครนั่นเองค่ะ จัดไปโยนทุกคนให้กระเด็นไปเลยนะคะ เกมนี้จะมาพร้อมกับระบบ slow-mo สามร้อยหกสิบ องศาสุดเจ๋งนะคะ ที่สามารถหมุนดันโยกทำอะไรก็ได้นะคะ ตามใจชอบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโจร ซอมบี้ หรือแม้แต่วายร้ายขี้เกียจคนไหนก็หนีไม่พ้นนะคะ ใช้พลังจากฟิสิกส์สุดมันนะคะ ไขปริศนาทำภารกิจปลดล็อกด่านสุดแปลกนะคะ แล้วก็ค้นหาความลับทั้งหมดเลย เล่นเกมแบบวินาศสันตโลแบบสุดๆเลยนะคะ กราฟิกนะคะ เป็นกราฟิกแนวการ์ตูนสีสันแบบฉูดฉาดมากนะคะ มี สิบห้า ด่านสุดพิเศษนะคะ แต่ละด่านก็จะมีลูกเล่น มีของรางวัลนะคะ มีปลดล็อกความลับได้ แค่อ่านแค่นี้ก็แบบโอ้โห เป็นเกมที่แปลกอะไรขนาดนี้ <laughs> เกมนี้นะคะ หนูจะเห็นอยู่ในแพลตฟอร์ม Steam ด้วยนะคะ Steam ก็สามารถเล่นได้แล้วนะคะ เกมนี้นะคะก็จะมาในวันที่ สิบสี่ มีนาคมนี้นะคะ จะมาบน NintendoSwitch นะคะ แล้วก็หนูเห็นอยู่ใน Steam ด้วยนะคะ ก็นะคะอยากจะลองเล่นดูนะคะ ก็ลองไปซื้อมาลองเล่นได้นะคะ ไปกันที่เกมต่อไปเลยค่ะ อันดับที่ หก Rainbow Moon เตรียมตัวออกเดินทางไปยังโลกแฟนตาซีสุดอลังการใน Rainbow Moon เปิดตัวยิ่งใหญ่มากนะคะ เป็นเกม rpg นะคะ ที่เน้นการสำรวจนะคะ เสริมพลังตัวละคร แล้วก็เป็นการต่อสู้แบบ Turn Based นะคะ เราจะได้ผจญภัยในโลกกว้างนะคะ แบบ Isometric นะคะ ภาพคมชัดระดับ High Def เลย ปรับแต่งตัวละครได้ หก ตัวนะคะ สามารถเลือกอาวุธ ชุดเกราะ และก็อุปกรณ์เสริมนะคะ สุดเทพมากมายเลย สามารถไล่ skill พิเศษนะคะ ได้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนะคะลุยด่านท้าทายกว่า ยี่สิบ ด่าน มีเนื้อเรื่องที่ยาวนานนะคะ กว่า สี่สิบ ชั่วโมง เล่นเพลินๆไปเลยนะคะ แบบจุใจ สามารถปรับสมดุลเกมได้นะคะ ตามต้องการ จะเล่นง่ายหรือเล่นยากก็สามารถเลือกเองได้เลยนะคะ ตัว Rainbow Moon นะคะ จะมาใน NintendoSwitch นะคะ ในวันที่ สิบห้า มีนาคมนี้นะคะทุกคนค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากดูแพลตฟอร์มอื่นนะคะ น้องก็จะมีบน พี เอส โฟร์ นะคะ พี เอส ทรี นะคะ แล้วก็ พี เอส Vita ด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้ค่ะ อันดับ เจ็ด Princess Peach มาแล้วนะคะ กับเกมใหญ่ที่คนจับตามองกันตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ปีนี้น้องมาแบบจัดใหญ่จัดเต็มจริงๆนะคะ The Show Must Go On เลย กับเกม Princess Peach Showtime ค่ะทุกคน บอกเลยว่าเกมนี้มันน่ารักสุดๆไปเลยนะคะ เจ้าหญิงพีชเนี่ยมาแบบว่าเป็นตัวเอกได้สวยมากๆ ครั้งนี้นะคะ พีชจะมีเพื่อนใหม่สุดน่ารักนะคะ ชื่อสเตลล่า มาช่วยพาเรานะคะ ไปผจญภัยในโรงละคร Sparkle Theater สุดอลังการนะคะ ได้ไปเล่นกับฉากต่างๆนะคะ รวบรวมเหล่านักแสดง แล้วก็แปลงร่างเป็นตัวละครสุดเจ๋ง ที่มีพลังพิเศษเฉพาะตัวค่ะ ตัวละครฉากแล้วก็เนื้อเรื่องนะคะ น่ารักสดใส สุดๆ เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะคะ สนุกสนานนะคะ เต็มไปด้วยความตื่นเต้นแล้วก็ความท้าทาย gameplay ก็สนุกนะคะ ก็เล่นง่ายไม่ซับซ้อน ควบคุมง่ายนะคะ เด็กๆก็เล่นได้เหมือนกัน เกม Princess Peach นะคะ จะมาในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะคะ ทุกคนค่ะ จับตารอกันดูได้เลยนะคะ อันดับ แปด The Legend of Galaxy เขียนตำนานของคุณเองใน The Legend of Legacy เอช ดี Remaster ค่ะ มาตะลุยดินแดนลึกลับอวารอน ไปกับเจ็ดนักล่าสมบัติสุดเจ๋ง แต่ละคนจะมีเป้าหมายของตัวเอง บอกเลยว่ามันสอเสือล้านตัว การต่อสู้แบบ rpg สไตล์คลาสสิก ผสมลูกเล่นเจ๋งๆ วางแผน จัดทีม ปรับเปลี่ยนตำแหน่ง แถมยังเรียกพลังธาตุโบราณมาช่วยโจมตีกลางคันได้อีก เพิ่มพลังให้พร้อมลุยต่อ แต่ละคนจะมีเรื่องราวสุดพิเศษ ร่วมค้นหาแรงผลักดันของพวกเขา และไขปริศนาของอวารอนไปด้วยกัน ต้องมันแน่นอนค่ะทุกคน ในเกม The Legends of Legacy เอช ดี Remaster นี้นะคะ จะมาลงใน NintendoSwitch ในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนี้นะทุกคน ถ้าใครเป็นแฟนตัวยงเนี่ยต้องรีบจัดเลยนอกจากนี้ก็มีอยู่ใน พี เอส ไฟว์ นะคะ แล้วก็มีใน พี เอส โฟร์ ด้วยนะคะ บน Steam นะคะ จะมาในวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคมนี้นะคะ อันดับ เก้า Sunny Cafe พบรักผ่านความรู้กาแฟไต้หวันอันเล่าลือ สัมผัส Visual Novel สไตล์ชิลๆ ที่มีกลิ่นอายวัฒนธรรมท้องถิ่น เรียนรู้วิธีชงชาสุดปัง ตั้งแต่เรื่องเมล็ด บด กรอง ไปจนถึงชงเองกับมือ แถมยังเก็บความรู้เพิ่มเติมจากของตกแต่งในร้านได้อีก เจ๋งเป้า เลือกบทสนทนาในคาเฟ่ชิลๆ กับตัวละครเจ๋งๆ ทุกอย่างที่เลือกส่งผลกับตอนจบด้วยนะ อาจจะได้ช่วยกับความรักที่กำลังก่อตัวเบ่งบานสุดๆไปเลยนะคะ เกม Sunny Cafe นะคะ ที่จะมาลงใน NintendoSwitch นะคะ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้นะทุกคนค่ะ เป็นเกมที่ดูน่ารักน่ารักเล่นแบบชิลๆมากๆ นอกจาก NintendoSwitch แล้วนะคะ ก็จะมาใน Steam นะคะ แล้วก็ PlayStation Store ด้วยนะคะ Xbox Series S แล้วก็ Series X นะคะ ถ้าใครชอบเกมแนว Visual นะคะ ตอบคำถามก็ลองดูกันได้นะคะ อันดับ สิบ ทรี ดี Printer สายคราฟต์ เตรียมปาร์ตี้ เวิร์กช็อป สามมิติของเรารออยู่ เกมพิมพ์ สามมิติสุดปัง มาเป็นเจ้าของร้านเวิร์กช็อปสุดชิคกันดีกว่า ถ้าอยากจะเป็นเจ้าของร้านพิมพ์ สามมิตินะคะ เกมนี้มีครบเลยทุกคน เราสามารถประกอบเครื่องพิมพ์ สามมิติเองได้นะคะ แล้วก็พิมพ์งานเก๋ๆตามใจลูกค้านะคะ จัดการวัสดุเจ๋งๆ มีทั้งการส่งงานนะคะ ที่เป็นแบบออเดอร์ลูกค้า หรือว่าเราจะ create งานขึ้นมาเองก็ได้นะคะ เป็นเกม simulator นะคะ ที่จะให้เราบริหารเวิร์กช็อปให้ปังแล้วก็รวยเละไปเลย เกม ทรี ดี Printer Print Master Simulator นะคะ ก็จะมาในวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมนี้นะคะ ทุกคน ถ้าใครชอบเกมแนว Simulator อย่างหนูเนี่ย บอกตัวเองนะคะ ก็อยากจะเล่นเกมนี้ แล้วก็อยากจะลองเล่นเกมนี้จริงๆนะทุกคนค่ะ รอไม่ไหวแล้ว โอเคก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ สิบ อันดับของเดือนมีนาคมนี้นะคะ บนเครื่อง NintendoSwitch นะคะทุกคนค่ะ ถ้าใครได้ลองเล่นแล้วก็รู้สึกยังไงนะคะ ก็มารีวิวไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องด้วยนะคะ ก็จะเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปมากๆเลยนะทุกคน อย่าลืมกดกันนะคะ บ๊ายบาย